สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พาไปใส่โฆษณานะคะ วันนี้ค่ะมาดูกันค่ะ ดีใจกับเพื่อนๆด้วยนะคะที่ผ่านรายการ สี่พัน ชั่วโมงมาต่อไปนะคะ ก็จะผ่าน สิบ เหรียญ คราวนี้เวลาเรานั่นเราก็จะต้องมาใส่โฆษณาเองให้มันผ่าน สิบ เหรียญนะคะ เราจะทำอย่างไรบ้างนะคะ เพื่อนๆมาดูนะคะ เข้าไปที่ YouTube Studio นะคะ ที่ช่องของคุณนะคะ ตรงหน้าที่มีตรงหน้าของเราด้านขวามือนะคะ เข้าไปที่ช่องของคุณ เอ่อ เข้าที่ช่อง YouTube Studio นะคะ เข้า YouTube Studio ค่ะ กดเข้าไปด้านซ้ายมือเนี่ยก็จะเขียนว่า Video Dashboard อะไรตรงนั้นนะคะ ที่ช่องของคุณนะคะ เข้าไปตรงนั้นค่ะ เข้าไปตรงวิดีโอนะคะ เข้าไปตรงวิดีโอค่ะ เสร็จแล้วเพื่อนๆก็จะมาถึงหน้าเนี้ยค่ะ หน้าตรง กดเข้าไปตรงฟิล์มที่เราทำไว้เนี่ยค่ะ ภาพยนตร์ที่เราทำไว้ เพื่อนๆจะไม่เคยเห็นตัว S เลยนะคะ เนี่ยค่ะ ตัว S เนี่ยก็จะปรากฏตอนที่เรามีรายได้ค่ะ หลังจากที่เราเหนื่อยกันมามากแล้วนะคะ สี่พัน ชั่วโมงไม่หมูเลยนะคะ สำหรับคนที่ทำ YouTube ด้วยใจจริงอย่างหญิงบีนะคะ ลุยกันน่าดูเลยนะคะ ลุยทำ คราวนี้เราก็กดลงไปตัว S ตัว S หมายถึงดอลลาร์มั้งคะ โชคดีนะคะเพื่อนๆ ขอให้สร้างรายได้ได้สมใจปรารถนานะคะ กด S นะคะ ค่ะ พอกด S แล้วมันจะเข้าหน้านี้ค่ะ เข้ามันจะปุ๊บเข้าหน้านี้เลย เพื่อนๆก็กดโฆษณาซ้อนทับ การ การ์ดผู้สนับสนุน โฆษณาแบบข้ามได้ โฆษณาวิดีโอข้ามไม่ได้ เอาหมดเลยนะคะ เสร็จแล้วพอโฆษณาเนี่ยมันก็จะมาขึ้นหน้าหน้าเนี่ยไอ้มันก็อันอันเดียวกันเนี่ยแหละค่ะ ติ๊กถูกให้หมดเลยนะคะ พอติ๊กถูกหมดแล้วมันจะบอกว่าจัดการโฆษณาตอนกลาง กดลงไปตรงนี้เลยค่ะ ค่ะ พอกดมาตรงนี้แล้วมันจะมีไอ้ตัวเนี้ยให้ซูมนะคะ ซูมแบบว่าละเอียดอ่อนหรือซูมแบบหยาบค่ะ ด้านซ้ายเนี่ยซูมแบบหยาบ ด้านขวาเนี่ยซูมแบบละเอียด เพื่อนๆก็เลือกเอาค่ะ เสร็จแล้วก็มาเอา cursor มาวางไว้ตรงที่เราจะติ๊กให้มันโฆษณาขึ้นตรงไหน มันจะขึ้น ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ ตรงเริ่มวินาทีที่เท่าไหร่อย่างเงี้ยค่ะ เราก็ติ๊กลงไป เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว เสร็จแล้วเพื่อนๆก็เนี่ยค่ะ ขึ้นไปติ๊กตรงช่วงพักโฆษณา เอา cursor ไปติ๊กไว้ตรงนั้นเลยค่ะ มันก็จะโฆษณาอันที่หนึ่ง อันโฆษณาอันที่สอง ตามเวลาที่เรากำหนดไว้ จะเป็น จะเป็นลักษณะเนี้ยค่ะ ติ๊กลงไปเลยค่ะ อันที่หนึ่ง อันที่สอง อันที่สาม แล้วก็ขึ้นไปติ๊กด้านบนโฆษณาพักช่วงอะไรตรงช่วงนั้นข้างบนที่โชว์ให้ดูเมื่อกี้เนี่ยค่ะ ติ๊กลงไปเลยค่ะ ติ๊กลงไปเรื่อยๆอะไรค่ะ เอาแบบว่าถ้าหญิงบีทำตอนนั้นที่ไม่มีปัญหาอะไรนะคะ เนี่ยค่ะ ช่วงนี้ก็คือ เอ่อ จะได้ประมาณ สอง สองนาทีอะค่ะ ถ้าเกิดว่าเป็น สิบ ชั่วโมงเนี่ย เราก็จะใส่ติ๊กลงไปที่ สอง นาทีแรกก่อนนะคะ แล้วก็คราวนี้ถ้ามันเป็นโฆษณาแบบ แปด นาที ที่เราทำได้เองอะค่ะ ก็ใส่ไปประมาณสัก เจ็ดแปด อัน สิบ อันโฆษณาอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเสร็จแล้วเพื่อนๆก็ ขึ้นไปติ๊กด้านขวานะคะ หน้าเดียวกันเนี่ยค่ะ ด้านขวาดำเนินการต่อค่ะ ตรงเนี้ยค่ะ อุ้ยรอคอยมานานแล้ว ทำซะเพื่อนๆ แล้วก็กดบันทึกอีกรอบหนึ่งค่ะ คราวนี้ รอบนี้เราก็จะจะได้โฆษณาแล้วตามที่เราต้องการ คือถ้าเกิดว่า แปด นาทีเนี่ย หญิงบีจะใส่ประมาณ เจ็ดแปด อันนะคะ แล้วก็ ถ้า สิบ นาทีนี่ก็ได้ประมาณ สิบ อัน แต่ถ้าเกิดประมาณ สิบ ชั่วโมงเนี่ยค่ะ ก็ใส่ไปเลยค่ะ อืม แต่ช่วงนี้รู้สึกจะปัญหานะคะ วันนี้หญิงบีทำ ทำแล้วมันเด้งออกเด้งออก ไม่ทราบว่าเกิดอะไรขึ้น ยูทูป ตรวจให้ด้วยนะคะ ใส่โฆษณาได้ไหม รู้สึกท้อแล้วนะคะ คือทำ ทำ ตั้งใจทำมาตลอดเวลา แล้วคราวนี้ถ้า ถ้าใส่โฆษณาไม่ได้ตามที่คุยกันไว้ก็คือว่า แปด นาทีเนี่ยเราสามารถเริ่มใส่โฆษณาเองได้ แต่ถ้าต่ำกว่า แปด นาทีเนี่ย เพื่อนๆก็ให้ ยูทูป ใส่โฆษณาให้ คราวนี้ของหญิงบีที่ดูเข้าไปเนี่ยค่ะ โฆษณานู้นแหละ ได้หนึ่งอันบ้าง สองอันบ้าง แล้วเมื่อไหร่เราจะสำเร็จล่ะคะ ฝาก ยูทูป ด้วยนะคะ ไม่ทราบว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะ ขอให้เพื่อนๆโชคดีนะคะ ขอให้ร่ำรวยกันทุกคนนะคะ ขอให้ประสบความสำเร็จกันทุกคนนะคะ ขอให้ถึงฝั่งกันทุกคนนะคะ เอาใจช่วยนะคะ หญิงบีก็ยังไม่สำเร็จหรอกค่ะเนี่ย ก็ยังเก็บเหรียญอยู่อะค่ะ เด้งเข้าเด้งออกอยู่เนี่ยค่ะ เหรียญค่ะ ฝาก ยูทูป ด้วยนะคะ คนทำงานแบบเรานะคะ ทำเนี่ยไม่ได้หลับได้นอนเลย จริงๆนะคะ ยูทูป บอกตรงๆนะคะ ตรงไปตรงมานะคะ หญิงบีเนี่ยทำงานจริงๆนะคะ ทำงานแทบไม่ได้หลับได้นอนเลยนะคะ คะแนนก็ถูกตัดนู่นตัดนี่ด้วยนะคะ ยูทูป ดูให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ